บริเวณด้านหลังนะครับ ยึดให้แน่นเลย ถัดมาให้เราหาระดับที่ผนังที่เราจะแขวนทีวีครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ แล้วเราก็เอาตัวเพจที่มีมาให้ในชุด นั่นแหละครับ เอามาทาบแล้วก็หาระดับนะครับ จากนั้นเราก็ mark ตำแหน่งที่เราจะเจาะผนังฝังพุกนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเราจะต้องหาตัวดอกสว่านที่มีขนาดเล็กกว่าพุกสักประมาณ 0.5 มิลนะครับ ห้ามเท่ากันหรือว่าใหญ่กว่านะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพุกมันจะหลวมนะครับ จากนั้นให้เราเจาะนะครับผนังตามตำแหน่งที่เราได้ mark ไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมจะยึดแถวบนนะครับ ทั้งหมด 4 จุดนะครับ ของตัวเพจที่เราจะมาติดตั้งส่วนแถวล่างจะยึดแค่ 2 จุดนะครับ เพราะว่าแถวบนเนี่ยมันจะรับน้ำหนักมากกว่าแถวล่างนะครับ เมื่อเราเจาะผนังไปแล้วเราก็ใส่พุกเข้าไปนะครับ พุกเนี่ยต้องใส่ไปแล้วแน่นนะครับ จากนั้นเราก็เอาตัวเพจเนี่ยมายิงยึดด้วยสกรูเลยนะครับ ให้แน่นเลยด้านบน 4 จุด ด้านล่าง 2 จุดครับ เมื่อเรายึดสกรูทั้งหมดได้ครบทุกตำแหน่งแล้วนะครับ ที่แขวนของเราเนี่ยก็จะสามารถรับน้ำหนักทีวีได้นะครับ